ไงลูก จ้าจ้าเอามือช่วยปิดช่วยจับ เอาหนีเดี๋ยวหนีเออ จับปิดปิดกรงก่อน ไปไม่ค่ะต้องใส่อย่างนี้ค่ะเอาหย่อนหย่อนขาหย่อนขา นี่ ค่ะ ค่ะอย่าฉีกค่ะเอามือลงนะคะลูกค้า เอามือลง ค่อยๆหย่อน โอเค เดี๋ยวนะ ออกมาเลยนะเจ้าไม่ต้องทำหมัน ออกไปเร็วไหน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  ออกไปเร็วลูก ออกไปเร็ว ค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะ ค่ะ โอเค แมวลายเสือปลอกคอสีส้ม ค่ะ เอาไปทำหมันค่ะ แขนดีมาก สองมือเอามือตัวเอง อ๋อ มีคนช่วยไหมคะ ค่ะ ไปไป ไปทำมันนะจ๊ะ ทั้งหมดรวมกี่ชีวิต ออกมานะลูก ใช่
แมว
เริ่มซนแล้วนะ อ่าเดี๋ยวมาวางวางตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ วาง ค่ะวางเลยค่ะ เราต้องถ่ายตรงนี้ก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆตรงนี้สามตัวเนาะ
อันนั้นเลยนะ
ตัวลูกตัว พี่น้องกันนะอ่ะมา อืม ยังเชื่องหน่อยนะ โอ้หางติดหางติด ตัวเขาอ้วนอวบเนาะ เลี้ยงดีอ่ะขนสวย
กินทั้งวัน
ขนนี่นุ่ม ไม่หรอกถ้าเขาสุขภาพดีอ้วนท้วมเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นอะไร
โดนเชือดแน่เลย
มันบ้างนะ อืมโอเคกี่ตัวจ้าเจ้า อืมในนี้มีอยู่สาม ก็เดี๋ยวรอดูถ้าได้สองตัวก็สองตัวพี่ไม่อยากให้มันแน่นมากสงสารแมว ขอดูหน้าแมวด้วยค่ะเดี๋ยวจะได้ส่งคืนถูก ตัวสีขาวนวลวันนี้มีตัวนี้แบบ หันมาหน่อยสิจ้าเธอ เออแกงส้มเอ้าอันนี้จะตบตีกันอีก ไม่เอานะไม่เอานะ โอเคนะลูกนะเก่งมากเลย ตบตีกันนะคะ อุ้ อ้วนขนาดนี้ เขามีวิธีค่ะ มันร้ายนะ อืม ช่วยอุ้มมา <laughs> พี่น้องกัน
พี่น้องแท้ๆ
เชื่องนะ อย่าปล่อยนะคะ เดี๋ยววิ่งหนีนะคะใจเย็นๆ ไม่รีบ ไปเที่ยวกันลูก เออ จับให้เขานอนด้วยกันตรงนี้ไหม ค่ะ